สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามาแนะนำนะคะ สินค้าของทางร้านลุงผู้ใหญ่นะคะ ก็คือยางนอกค่ะ ปกตินะคะยางนอกของทางร้านนะคะ แบรนด์สมใจ S O M J A I นะคะ เวอร์ชั่นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นขอบบางยางหนานะคะ เนื้อนุ่มนะคะ แรงดีดดีนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเวอร์ชั่นที่สองนะคะ จะเป็นสมใจ เอ็กซ์ ทู นะคะ หรือว่าสมใจคูณสองก็ได้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีทุกไซส์นะคะที่เราเคยมีนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มิลนะคะ เหมือนเดิมค่ะอืมแต่ตอนนี้นะคลอดคลอดมาแล้วนะคะสำหรับ สิบสี่ และ สิบห้า นะคะ
ไม่ใช่ของผม
สิบสาม และเอ่อ สิบสี่ และ สิบห้า นะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้นะคะขอบบางและยางหนานะคะ ยางยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบเซนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ยางคุณภาพดีนะคะ ยางนอกค่ะ เกรดพรีเมียมนะคะ เนื้อหนา อืม ตัวเนื้อยางหนานะคะ ขอบบางค่ะ เปลือกบางนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะคะ ตัดสั้นแรงดึงยืด เอ่อ แรงดีดได้ดีมากนะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะคะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อ อ่า นำไปต่อยอดหรือว่าไปขายก็สั่งซื้อได้ค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ตัวนี้นะคะ
ไม่มี
เราสามารถที่จะซื้อกับทางร้านนะคะ หรือเราจะซื้อกับตัวแทนขายก็ได้ ตัวแทนขายนะคะ มีหลายเจ้าเลยนะคะ ที่ใช้โลโก้นี้นะคะ สนใจก็ สั่งซื้อได้ มีปลายทางนะคะ ตัวแทนก็มีปลายทางเหมือนกัน สั่งซื้อกับตัวแทนก็ได้ ราคาเดียวกันทั้งประเทศ
มันขายยากเพราะว่า
ตัวนี้เลย
มันมีแพ็คแบบหนึ่งโล
สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะสินค้าคุณภาพค่ะ
อันเนี้ยผมไม่มีตัวตวง
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่เราปรับสูตรนะคะ
คือเขาขายเป็นโลมาให้ผม
ให้มี
ก็ไม่รู้จะ
ความแข็งแรงแข็งแข็งแรงเหนียว แล้วก็ทน มีแรงดีดที่สูงมากนะคะตัวนี้ก็จะหนึบเลยค่ะ
คือถ้าเกิดเป็นโลอย่างเงี้ย
เนื้อหนึบมากนะคะ ใครยังไม่เคยลองก็ลองซะนะคะลองแล้วจะติดใจนะจ๊ะ
ไว้ ให้ลูกค้าแบบ ซ้อมอย่างเงี้ย
แล้วหมดจะเดี๋ยวไปซื้อที่ไหนล่ะ
ใช่ ตามร้าน
S O M J A I นะคะ
พวก น่าจะมีครับหรือว่า
สนใจก็
พวกเนี้ย
สั่งซื้อได้เลย สนใจนะคะ
หรือไม่ก็พวกลาซาด้าอะไรเงี้ยครับ
เวอร์ชันสองเอ็กซ์ สอง หรือคูณสองนะคะ
ครับ